สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับกับสูตรวิ่งบนสูตรที่1นะครับ อันนี้จะเป็นสถิติเริ่มเดินตั้งแต่30ธันวาคม62ครับ สถิติทั้งหมด17งวดครับไม่รวมงวดปัจจุบันที่เราจะคำนวณให้นะครับ ในสูตรนี้สถิติยังเดินดียังไม่หลุดเลยสักงวดเดียวนะครับเราเข้ามาดูนะครับ30ธันวาคม62ผมเอาสถิติให้ดูเริ่มตั้งแต่16พฤษภาคม63แล้วกันนะครับ เรามาดูครับผมใช้ในส่วนของ นะครับ หลักพันรางวัลที่1ครับบวกด้วยหลักร้อยบวกด้วยหลักสิบครับบวกรางวัลที่1นะครับ1บวก0บวก9ครับเป็น10นะครับได้ผลรวม10 10บวก10บวกด้วย10บวกด้วย7คงที่ครับ10บวกด้วย7คงที่ก็ได้7 10บวก1เมื่อกี้10บวก7จะเป็น17ใช่ไหมครับใส่7นะครับ7บวก1ครับเป็น8 8บวก5ครับเป็น3ได้783นะครับ783นะครับ1มิถุนายน63ครับ ออก831 572ตัวล่างออก24นะฮะเห็นไหมครับ เลข7ครับเข้ามาตำแหน่งของวิ่งเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะครับ ต่อมาครับ1มิถุนายน63ครับ หลักพันบวกหลักร้อยบวกหลักสิบ นะครับ1บวก5เป็น6 6บวก6เป็น12 12บวก7คงที่ครับเป็น19ใส่9 9บวก1ครับเป็น10ใส่0 0บวก5ครับได้5ได้9 0แล้วก็5ครับ16มิถุนายน63ครับออก5 1 6 9 6 7 2ตัวล่าง6 4นะครับ เลข9ครับวิ่งเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนเห็นไหมครับ16มิถุนายน63ครับ16มิถุนายน63 6บวก9 6บวก9เป็น15 15บวก6เป็น21 21บวก7 21บวก7เป็น28ใส่8 8บวก1คงที่ครับเป็น9 9บวก5คงที่ครับเป็น14ได้วิ่ง8 9แล้วก็4ครับ8 9 4 1กรกฎาคม63ออก3 4 7 2 5 8 2ตัวล่างออก83ครับ เลข8ครับวิ่งเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยเห็นไหมครับหลักหน่วยบน นะครับต่อมาครับ1กรกฎาคม63ออก3 4 7 2 5 8 2ตัวล่าง83เลข8วิ่งเข้ามา คำนวณต่อครับ7บวก2 7 8 9 9บวก5เป็น14 14บวก7ครับเป็น20 14บวก7เป็น21ใส่1 1บวก1ครับเป็น2 2บวก5คงที่ครับ2บวก5 2บวก5ก็เป็น7ได้1 2แล้วก็7ครับเป็นเลขวิ่งนะครับ1กรกฎาคม63ครับออก873 286 2ตัวล่าง53ครับ เลข2ครับวิ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยบนเห็นไหมครับ ต่อมาครับ เรามาดูต่อนะครับ หลักพันบวกหลักร้อยบวกหลักสิบใช่ไหมครับ3บวก2เป็น5 5บวก8 5บวก8ก็เป็น13 5บวก8 5บวก8เป็น13 13บวก7 13บวก7ก็เป็น20ใส่0 0บวกอีก1ครับ0บวก1ก็เป็น1 1บวก5คงที่ครับเป็น6ได้เลขวิ่ง0 1 6ครับ0 1 6 1สิงหาคม63ครับออก5 6 9 3 9 1 2ตัวล่างออก92 5 6 9 3 9 1 2ตัวล่าง92เลข1ครับวิ่งเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนเห็นไหมครับ1สิงหาคม63ครับออก5 6 9 3 9 1 2ตัวล่าง92ครับ หลักพันครับบวกหลักร้อยบวกหลักสิบครับ9บวก9 18 18บวก3 18 9 20 21 21บวก7 21บวก7เป็น28ใส่8 8บวก1ครับเป็น9 9บวก5ครับเป็น14ใส่4ได้เลขวิ่ง8 9แล้วก็4ครับ16สิงหาคม63ครับออก9 4 5 8 1 1 2ตัวล่างออก88ครับ เลข8ครับมาตำแหน่งวิ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยบนเห็นไหมครับ16สิงหาคมครับ หลักพันบวกหลักร้อยบวกหลักสิบครับ5บวก8เป็น13 13บวก1เป็น14 14บวก7ครับ14บวก14บวก7 14 15 16 17 18 19 20 21 21ใส่1 1บวก1ครับเป็น2 2บวก5ครับเป็น7ได้1ได้เลขวิ่ง1 2แล้วก็7ครับ1กันยายน63ครับ ออก9 9 9 9 9 7 2ตัวล่าง98ครับเลข7วิ่งเข้ามา ตำแหน่งหลักหน่วย ต่อมาครับ1กันยายน63ครับ93 27นะครับหลักพัน110บวกกัน93 27 27บวก7ครับ27บวก7เป็น34ใส่4 4บวก1ครับเป็น5 5บวกอีก5ครับ5บวกอีก5 5บวกอีก5 5บวกอีก5ก็เป็น10ได้เลขวิ่ง4 5แล้วก็0นะครับ ครับ1 กันยายนได้เลขวิ่ง4 5และ0ใช่ไหมอ่ะเรามาดูครับ16 กันยายน63ครับออก2 4 4 0 8 3 2ตัวล่าง5 7 4 5และ0เลข0ครับวิ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยบนเห็นไหมครับ มันเหมือนจับวางนะแต่ว่าเป็นสูตรคำนวณออกมาจริงๆนะฮะ อ่ะเราคำนวณต่อนะครับ หลักพันบวกหลักร้อยบวกหลักสิบนะครับ4บวก8เป็น8 9 10 11 12 12 12บวก7ครับ12บวก7 12บวก12บวก7 19ใส่9 9บวก1ครับเป็น10ใส่0 0บวก5ครับได้5ได้เลขวิ่ง9 0และ5ครับ1 ตุลาคม63ครับ ออก8 3 8 3 7 8 9 3 2ตัวล่างออก59ครับ8 3 7 8 9 3 2ตัวล่าง59นะครับเลข9ครับเข้าตำแหน่งของหลัก10บนเห็นไหมครับ1 ตุลาคม63ครับ8 7 3หลักพันบวกหลักร้อยแล้วก็บวกหลักสิบแบบ7บวก8 7บวก8ก็เป็น15 15บวก9 15บวก9เป็น24 24บวก7 24บวก7เป็น31ใส่1 1บวกอีก1คงที่ครับเป็น2 2บวก5 2บวก5ก็เป็น7เนาะได้1 2และ7ครับ นะครับนี่วิ่งบนนะ อ่ะแล้วก็ต้องมาดูนี่ว่าถัดมาละ16 ตุลาคม63ครับ ออกอะไร ออก2 8 6 0 5 1 2ตัวล่างออก38นะเห็นไหมครับที่เราโยงไว้ เลข1วิ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วย นะครับ เราก็ต้องคำนวณต่อนะครับ หลักพันครับรางวัลที่1หลักพันเห็นไหมหลักพัน บวกด้วยหลักร้อยแล้วก็บวกด้วยหลักสิบ6บวก0ก็ได้6 6บวก5ก็เป็น11 11ได้11นะ11บวก7ครับ11บวก7ก็เป็นเท่าไหร่ครับ11บวก7ก็เป็น18 18ใส่8ครับ8บวก1คงที่ครับเป็น9 9บวก5 9 10 11 12 13 14เป็น14ได้เลขวิ่ง8 9และ4ไม่รู้ตัวเลขใดจะมานะครับ เห็นไหมครับสถิติมันเดิน คือมาในสูตรนี้เห็นสถิติมันมักจะมา1ตัวนะ แต่ว่าบางสูตรมันจะมา2ตัวเห็นไหมแต่ว่าในสูตรเนี่ยที่เห็นนะมันมา1ตัว นะครับ มา1ตัว นะครับ ล่าสุดมันก็จะเป็น894นะครับต้องนำเปรียบเทียบกับสูตรอื่นๆนะครับที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้นะ ผมก็ยังไม่ได้เอามานำรวบรวมมาจับเป็นคู่ทีเดียวนะครับเพราะว่าคุณก็ ไปเปิดย้อนหลังดูแล้วคุณก็จดใส่กระดาษแล้วคุณก็มานำไปเทียบกันนะฮะ นะครับหรือว่าคุณเหมือนว่าเราจะเลขจากที่ต่างๆมานะครับแล้วก็มาตัดเลขทีนะครับจะได้ซื้อลอตเตอรี่น้อยชุดนะครับประกบคู่กันผมลงให้หมดแล้วครับหลัก10หลักร้อยหลักหน่วย ตัวบนตัวล่างผมว่าผมลงให้หมดแล้วคุณลองไปดูนะครับนะลองกดดูนะครับถ้าไงผมจะรีบอันไหนที่ยังลงไม่ครบเดี๋ยวผมจะรีบลงให้นะครับอันนี้เป็นสูตรวิ่งบนสูตรที่1นะครับที่เราจะนำมาไปใช้ สถิติเดิน30 ธันวาคม62นะครับ สถิติ17งวดยังไม่หลุดนะครับยังไม่หลุดยังคงเดินปกติอยู่นะครับยังเข้ามา1ตัวที่เราเห็นนั่นแหละครับ จากการคำนวณ อันดับแรกนะครับกดติดตามก่อนแล้วก็กดปุ่มสั่นกระดิ่งเลยหลายๆคนเข้ามาดูเฉยๆแต่ไม่ได้กดติดตามก็เลยบางทีแบบ เอ้ยไม่ได้ตัดเลขนะสูตรใหม่เข้ามาคุณก็ยังไม่ตัดเลขเลยอะไรเงี้ย แล้วท้ายสุดก็พลาดการรวยไปในงวดที่แล้ว บางคนได้ทั้งบนและล่างเลยผมก็ยินดีด้วย นะฮะไม่รู้จะพูดยังไงดีนะครับผมก็ ยินดีด้วยครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆรวยผมก็ยินดีมีเงินติดกระเป๋าทุกคนในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ก็ขอให้เงินทองไหลมาเทมาครับก็ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์แชร์ขึ้น Facebook แชร์ลงในไลน์ผมด้วยนะครับ รู้ก่อนรวยก่อนครับสวัสดีครับ